อมยาอมมาพร้อมนะกำกึดเพียงต้องเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะน้องแอนขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณลีโอ อธิปดังๆเลยค่ะ ว้าว นี่ ป้ายไฟพร้อมนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลีโอด้วยนะคะกับนะคะที่นี่ภายในงานที่เซ็นทรัลศาลายานะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กิจกรรมของทาง Heavy x Devy Big Step นะคะอ่ะเดี๋ยวให้นะคะน้องลีโอสุดหล่อทักทายพี่สาวคนสวยนิดนึงแล้วกันค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับลีโออธิปครับ
โอ้โห แค่สวัสดีใจเราก็ฟูไปถึงไหนแล้วใช่ไหมคะ นี่ป้ายไฟมาพร้อมด้วยนะคะ วันนี้นะคะแน่นอนว่าเดี๋ยวเราจะมีมินิคอนเสิร์ตนะคะ แต่ว่าก่อนที่นะคะจะไปพบกับมินิคอนเสิร์ต1ชั่วโมงเต็มนะคะ วันนี้แอบบอกว่าแอบ spoil น้องแอนแอบ spoil หลายเพลงค่ะแม่ พร้อม dance หรือยัง พร้อม ซ้อมมาตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวนะคะณโอกาสนี้ค่ะนะคะน้องแอนจะขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ทางนะคะท่านผู้บริหารมานะคะ ถ่ายรูปร่วมกันก่อนเลยละกันนะคะ เดี๋ยวนะคะช่วงนี้ค่ะนะคะจะเป็นในส่วนของนะคะการถ่ายรูปนะคะกับช็อตแรกนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้บริหารของทางเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายานะคะ ขอเรียนเชิญคุณณัฐพงษ์ทัศนีภาพ ผู้จัดการสาขาเซ็นทรัลศาลายาขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันบน